อย่างไหน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหม่องสุบอนพบพ่อก็ส่องน้องแทนพี่น้องบ่พ่อกันจักมือเสาะพี่น้อง เอาไว้พี่น้องเสียงฝ่าห้องพี่น้องเอ้ย บ่พ่อกันสองมื้อเนาะพี่น้องเนาะสองมื้อสามมื้อเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้เจอกับซ่องน้องแทนพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งแห้งพี่น้อง
เพราะเป็นขาว
โอ้ย เสียงฝ่าห้องพี่น้อง มาพ่อกับส่องมาพ่อกับน้องแทนห้ามเอ้ยทุญานะแม่ลูก โอ้ยบ่เจอกับน้องแทนพี่น้องเอ้ยในได้กะแม่น้องแทนกะ กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เจอ โทรศัพท์น้องแทน เพราะว่ามันมีปัญหานั่นแหละพี่น้องที่แม่น้องแทนบอกเนาะ กะขอโทษขออภัยหลายๆที่บ่ได้ลงคลิปให้ป้าลุงเบิ่งเนาะป้าลุงอ้าวอาเนาะ ฝนตกแห้งอะลีพี่น้องน้ำจนล้นโอ่งเลยล้นโอ่ง
แย่เอา
น้ำล้นโอ่ง
แล้ว
พากันอัน
เขาไปตามหาลูกหาหลานเราอยู่
มาแต่ในเมืองพี่น้องเอ้ยแม่น้องแทนขึ้นเอาโทรศัพท์นี่แหละ กะแม่น้องแทนกะขอโทษขออภัยหลายๆนะพี่น้องเนาะ
นอนจับไปต่อ
ป้าลุงอ้าวอาเนาะเอาโทรศัพท์ไปสอม แต่ผู้ใดดำหน้าก็คือสิดีใจแห้งพอบ่ได้จูบน้ำเนาะ แม่น้องแทนก็อีกบ่เฮิงดอก อีกบ่เฮิงดอกแม่น้องแทนก็สิได้ดำหน้า ก็ได้ดำคือกันนั่นแหละ
เอ๊ะแม่บอกแม่เจ้าบอกให้ต้อง
ก็สิได้ดำหน้าก็อีกบ่เฮิงดอก หำสบายดีปะลุงนะแม่ น้องแบงพี่น้อง บักหำ ฝนตกบักหำบักหำแข่งพ้นติ
ขายอะไรก็ชอบมันอย่างนี้ชอบ ชอบไม่ยักชกสองไร่
สิพากันไปไสนั่นนะฝนตกนะ
รถตัวนี้ชูสตาร์ทมือบ่ชู ตัวชูตัวนี้นะ สตาร์ทมือบ่ โอ้ยเดี๋ยวกูจะลองขี่มึง มันหยัดแต่กูบ่ไหว มันจะตัดมืออย่างที่
น้ำล้นโอ่งพี่น้องเอ้ยน้ำล้นโอ่ง
โอ้ยมืออื่นกูจะได้ไปคิดเบสเดี๋ยว พ่อแม่พี่น้องมืออื่นเนี่ยยายกลมที่ได้ไปคิดเบส
<laughs> ฝนตกแห้งฝนตกหนัก
ยายกลมมากไปคิดเบส
บรรยากาศแบบนี้นะดีๆเลย บรรยากาศแบบนี้นะดี แห้งๆเลย บักหำเห็นได้ลูก ถูหญ้านะแม่ลูก บ่ได้เจอกับน้องแทนน้อยวันนี้ลูก บ่ได้อยู่ซื่อๆ เห็นน้ำฝนแล้วจื้อแล้ว เห็นน้ำฝนเพิ่นเริ่มแล้ว เห็นบ่ เห็นน้ำฝนแล้วเพิ่นเริ่มแล้ว บ่ได้เจอกับน้องแทนหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะ หำเอ้ย อย่างหนักหน่วงพี่น้องเอ้ย แฮ่งกะหนักไปหนักไปหน้า หนักไปหน้า นั่นนี่ผู้ใดดำนามันก็ม่วนแล้วเนาะ น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน มืบมาบ มืบมาบ เอ้ย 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 มา น้องแทน เจ้า มืบมาบ มืบมาบ โอ้ หำ มันเปียก มันเปียกนะลูก มันเปียกนะลูก มันเปียกนะเฮ้ย โอ้ย อันนี้ก็ย่างก้างคันจ้อง ย่างไปย่างมาอยู่ ลอย แฮ่งกะหนักไปหน้า ดีแม่น้องแทนมาแต่ในเมือง โอ้ บักหล่าพัดมาเยี่ยวใส่แม่บาดนี้ มาหดแม่บาดนี้มันก็เปียกแล้ว เออ เจ้าบักหำมาเยี่ยวใส่แม่บ่นี่ ฝนตกหนักได๋ ผู้ยังขาวจักจานอยู่ น้ำไฮ่นา น้ำตะกร้าก็คือสิเต็มเบื่อนๆ นะบาดนี้ น้ำตะกร้าเนาะ บ่ได้พ้อกันหลายมื้อเนาะพี่น้อง ก็แม่น้องแทนก็ถ้าเว้าคำเก่าก็ถ้าผิดพลาดใดก็แม่น้องแทนกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ แนวใดก็ถ้าผิดพลาดใดก็ขอโทษคือเก่านั่นแหละเนาะ เฮ็ดแนวใดมันมีปัญหาแหละนะ แม่น้องแทนบ่ได้ลงคลิปให้ป้าลุงเบิ่งเนาะ ให้ปู่ย่าตายายเบิ่งเนาะ ลุงป้าน้าอา หนาวพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นแฮงตอนนี้นะ หนาว พอฝนตก เฮือนแม่น้องแทนเนี่ยก็คือสิเปียกเบิดนะ เฮือนแม่น้องแทนนี่ พอฝนฟ้า ฝนพาเข้ามา รอลุ้นนำกันอีกเนาะ ฝนก็เซาเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย ลงไปเบิ่งตาก้ากันพี่น้อง เสียงฟ้าฮ้องฟ้านะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เพราะว่าแม่น้องแทนบ่มีคลิปลงพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ได้โทรศัพท์มาเนาะ ก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ ลงไปหาเบิ่งน้ำตาก้าก่อน ว่ามันเป็นแบบใดเนาะ ว่ามันสิมีบ่มีน้ำตาก้านี่ก็ได้ พอได้ใส่ปุ๋ยบ่ พอได้หว่านปุ๋ยลงแล้วบ่ น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน น้ำไฮ่นาหมู่คือน้ำเต็มไฮ่เต็มคัน น้ำไฮ่นาตัวเองยังบ่มีอยู่ เบิ่งคักแล้ว น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน มื้อแลงนี่อาจสิตกหนักอยู่มื้อแลงนี่ กล้าก็ยาวแล้ว ยังมีอยู่ ตกแฮง กล้าก็ยาวแล้วพี่น้อง พอได้หว่านปุ๋ยแล้ว ว่าสิหว่านปุ๋ยใส่ นี่แหละ สิหว่านใส่แหละ เป็ดก็เล่นน้ำอยู่ บรรยากาศเนาะ บรรยากาศฝนตกหนัก ทางพุ้นน่ะ สายฝนน่ะนะ ตกหนักอีหลี ฟ้าเหลื่อมแมบโลด เสียวคือกันได้พี่น้อง แม่น้องแทนถ่ายแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าเสียวคือกันนะ บ่แม่นว่าแม่น้องแทนบ่เสียวได้ เสียวคือกันนั่นแหล้ว ถ่ายอยู่กลางทุ่งไฮ่ทุ่งนา เบิ่ง น้องแทนเล่นอยู่เทิง เสียวคือกันได้พี่น้องเอ๋ย ไถฮุดนากับแม่น้องแทนไถแล้วแล้วเนาะ ไถแล้วแล้ว กล้างามคัก น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน เขาตะเว็นก็จักไถฮุดฮอดไสแหละ อ๋อ ชุเพิ่นลงไปไถอยู่ลุ่มพู้น อยู่ลุ่มพู้น ก็ลุ่มพู้น เดี๋ยวพ่อเลี้ยวหาเพิ่นอยู่แถวนี้บ่เห็น เพิ่นไถแต่ลุ่มลงมาหา เพิ่นไถแต่ลุ่มลงมา ขึ้นมา กล้าไผก็เขียวองตงอยู่เนาะ บรรยากาศ เพราะมันนามันติดกัน เวลาหลกกล้าหลกหยังก็พากันฮ้องใส่กัน โอ้ย ม่วน ฝนตกก็เซาแล้ว แม่น้องแทนก็ขอโทษหลายๆ เนาะ ที่ว่าบ่ได้เจอช่องน้องแทน 2-3 มื้อเนาะ แล้วก็ขอโทษหลายๆ และแม่น้องแทนก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แหละเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย ลาแล้ว